ด้วยนะคะวันนี้หยุดยืนเมียนอกสมรสค่ะซิงเกิล เพลงช้าๆนะคะ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ร้องได้ร้องช่วยกันนะจ๊ะ ยังทำใจบ่ได้ดอกสิให้มันถอย ออกมา ตลอดเวลาที่ห่างกันก็มีแต่อายผู้เดียวอย่าเอิ้นน้องว่าทุกข์ก็ย้อนบ่ฮู้ในความคนเดียวซื่อตรงจนเบิดทางเลี้ยวควบคุมหัวใจ บ่ได้ น้องทำหน้าที่สีภรรยาเหมือนเขาทุกอย่างเพียงแต่ว่าน้องมานั่ง คนในทะเบียนสมรส อายตัวว่าโสดแล้วทรยศคนนอนข้างกายลักลอบเข้ามานอกใจ ส่งให้บ้านเอ่ยอีกสา สัว เมียนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขาแต่ทำหน้าที่ในการหักเจ้า บ่เคยเป็นสองรองไผ แต่ในวันนี้ ไม่ทำหน้าที่ห้องให้เมื่อเมียอายหัวนอกใจ สิให้นั่งอยู่จังได เพราะคำว่ารักถึงยอมทุกอย่างเป็นน้อยก็สร้าง แต่ยอมเป็นเมียนอกสมรสคือเก่าเด้อ อีกรอบหนึ่งนะคะ น้องทำหน้าที่สีภรรยาเหมือนเขาทุกอย่างเพียงแต่ว่าน้องมานั่ง คนในทะเบียนสมรส อายตัวว่าโสดแล้วทรยศคนนอนข้างกายลักลอบเข้ามานอกใจ ส่งให้บ้านเอ่ยอีสา สัวว่ายังไงจ๊ะ สุดยอด ในการหักเจ้ บอกเคยเป็นสองรองไผ แต่ในวันนี้ ได้ทำหน้าที่ห้องไห้เมื่อเมียอายหัวนอกใจ สิให้เพิ่นอยู่จังใด เมียนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขาแต่ทำหน้าที่ในการฮักเจ้า บอกเคยเป็นสองรองไผ แต่ในวันนี้ ได้ทำหน้าที่ห้องไห้เมื่อเมียอายหัวนอกใจ สิให้เพิ่นอยู่จังใด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สุดสวัสดีค่ะ เดี๋ยวสิมาฝากซิงเกิลใหม่นะเศร้าห้องไหทางช่องก้อยชาลินีฝากติดตามเลยด้วยค่ะ เบาๆหลายใหญ่ทางมวนกันต่อเลยจ้า ขอเสียงคนอีสานบ้านเฮาเลย